ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้าของวันที่ห้าพฤศจิกายนหกหกนะครับ บังเอิญนะครับผม ตอนที่ผมฉีดยาผมมาดูตรงนี้แล้วก็สังเกตใบนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จะพาเพื่อนสมาชิกนะครับทำการสังเกตแล้วก็ดูอาการเมื่อเช้านี้นะครับ ผมมาสังเกตตรงที่นี่ครับเพื่อนสมาชิก กำลังอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงให้จำไว้อย่างเดียวว่าธาตุซิงค์นะครับเป็นตัวยืนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ซิงค์ให้คิดไว้ในใจว่าถ้าอากาศเขาเปลี่ยนฤดูนะครับเปลี่ยนฤดูให้ให้คิดถึงซิงค์ไว้ก่อนนะครับเป็นตัวตั้งเดี๋ยวผมจะบอกนะครับรายละเอียด แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องซิงค์นะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือนี่ครับเพื่อนสมาชิกมาดูมันเป็นเชื้อรานะครับที่เห็นไหมครับ เป็นเชื้อรานะครับ ราเข้าอย่างนี้นะครับแล้วกิ่งมันจะแตกนะครับเนี่ยแตก พอแตกนะครับนี่มันจะแตกนี้นะครับ แตกนี้เดี๋ยวมันก็จะไปทำลายเซลล์ของท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารนะครับให้เพื่อนสมาชิก ต้องฉีดยานะครับฉีดยาไม่ได้ฉีดทางใบอย่างเดียวนะครับฉีดทางใบนั่นแหละแต่ว่าไม่ให้มันโดนใบอย่างเดียวนะครับยิงลำต้นด้วยครับยิงลำต้นด้วยเมื่อเช้านี้ผมใช้ คาเบนดาซิมนะครับคาเบนดาซิม ถ้าท่านใดมีเฮกซาโคโนโซนก็ได้นะครับเนี่ยมันเริ่มแตกนะครับถ้าเราไม่ละเอียดจริงๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมองแค่ผ่านๆไม่ได้ครับ ตอนตอนเช้าๆนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกให้มาเห็นตามกิ่งตามลำต้นนะครับเพราะว่าสายๆแดดส่องมันจะมองไม่เห็นนะครับ บางทีมันก็จะเป็นน้ำเยิ้มๆซึมๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับในเรื่องของ เอ่อเชื้อราเข้ารากเข้าไม่ เข้ากิ่งเข้าต้นนะครับ ส่วนที่สองนะครับเพื่อนสมาชิกมาดูใบ เมื่อเช้านี้เอ๊ะผมเห็นดูใบไหนเดี๋ยวผมดูก่อน ที่ว่าจะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกและสังเกตใบอยู่ครับ สังเกตใบว่ามีเชื้อราเข้าใบ นี่นะครับนี่เนี่ยเพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็นจุดอย่างนี้แหละครับเนี่ย จุดราสนิมครับ มันมันมากับน้ำค้างนะครับตอนนี้ก็มีน้ำค้างเปียกนะครับ ทุกวันเลยนะครับเนี่ยผมมาเห็นอ๋อนี่นี่มันเป็นจุดอย่างนี้ครับเป็นเหมือนสนิมนั่นแหละครับสนิมที่มันเกาะเหล็กเกาะอะไรนะครับเขาจึงให้ให้ฉายาว่าเป็นราสนิมเขาเรียกกันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนั่นคือในเรื่องของเชื้อรานะครับเชื้อราทางใบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนจะเสริมเติมในเรื่องการให้ปุ๋ยก็ดีฮอร์โมนก็ดีฉีดยาก็ดีนะครับขอให้บวกในเรื่องของยากำจัดเชื้อราลงไปด้วยนะครับในช่วงนี้ยากำจัดเชื้อราก็ที่ผมใช้ประจำก็คือจะมีเฮกซาโคโนโซน แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็จะเป็นคาเบนดาซิมนะครับก็จะมีอยู่สอง สองอย่างประมาณนี้เป็นยาน้ำครับก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ยาผงนะครับ แต่ผมว่ามันยุ่งยากในเรื่องการตักมาตวงแล้วก็จะต้องเอาขึ้นตาชั่งที่เป็นกรัมนะครับกรัมกี่กรัมกี่กรัมอะไรประมาณนี้บางทีมันก็หกเลี่ยราดนะครับ บางทีก็ปิดฝาไม่ดีมีความชื้นเป็นก้อนเป็นอะไรผมก็เลย ไม่โอเคนะครับผมก็ไม่เคยสั่งซื้ออีกเลยตั้งแต่ นั้นมานะครับดูแล้วว่ามันค่อนข้างเป็นปัญหายิ่งเราไปฉีดในช่วงฤดูฝนบางทีฝน มีความชื้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นก้อนเป็นแข็งเป็นอะไรเก็บค่อนข้างมีปัญหายุ่งยากนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่า เอายาที่มันเป็นน้ำทุกประเภทผมจะเน้นในเรื่องยาน้ำผมก็แนะนำอย่างนี้มาตลอดนะครับนั่นคือในเรื่องของยาลา ที่ฉีดทางใบนะครับเพราะฉะนั้นฉีดนะครับเพื่อนสมาชิกไปสังเกตทุกต้นเลยนะครับต้องฉีด สองในเรื่องของทางรากนะครับ ทางราก ทางรากนี้ก็เป็นไตรโคโรมาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นจุลินทรีย์ที่ท่านทำเองก็ได้นะครับที่สามารถ ไปควบคุมเชื้อราทางดินนะครับส่วนมากเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงเชื้อราทางดินฤดูหนาวมักจะมีนะครับมักจะมีเพราะฉะนั้นก็ เสริมเติมในเรื่องของเชื้อราไปกำจัดหรือป้องกันเชื้อราทางดินนะครับจะเป็นอะไรก็ได้ถ้าสายชีวชีวพันธุ์ชีวภาพก็ใช้ตามที่ท่านสะดวกนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ว่ากันไปนะครับใน Shopee Lazada เป็นไตรโคโรมาหรือจะเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับในเรื่องของกำจัดเชื้อราเพื่อป้องกันนะครับย้ำจะต้องจะต้องทำนะครับเพราะในดินเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับถ้ามันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสลัดใบนะครับสลัดใบสลัดกิ่งมันจะเสียเวลาเรานะครับให้ดูแลรักษาทางดินนะครับ ส่วนท่านใดที่ถนัดหรือท่านมีอยู่แล้ว นะครับในเรื่องของสารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมทาเล็กซิลซูเปอร์เอ็กหรือ ฟอสซิลอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเคมีถ้าท่านมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปสรรหาในเรื่องตัวอื่นๆนะครับเอาเท่าที่เรามีนะครับหลังจากนั้นก็ผสมน้ำแต่ไม่ควรจะผสม ใช้ร่วมกันนะครับในเรื่องของสารเคมีกับสารชีวพันธุ์ในเรื่องของที่พูดที่เป็นจุลินทรีย์มีชีวิตนะครับต้องแยกกันนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเข้ามานะครับแต่ท่านใดที่เซียนแล้วเข้าใจแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการดูแลเชื้อราทางดิน ในส่วนที่ ท่านจะใช้อะไรก็ตามนะครับในเรื่องของเชื้อราสิ่งที่ท่านจะต้องเสริมเติมเข้าไปหนึ่ง สารเร่งรากนะครับ บี วัน ผมใช้ บี วัน นะครับแต่ท่านจะใช้ยี่ห้ออื่นที่มันมีราคาสูงกว่านี้ยิ่งดีนะครับแต่ บี วัน มันจะราคาถูกหน่อยนะครับผมก็ใช้ บี วัน ร่วมนะครับผสมน้ำร่วมและบวกฮิวมิกนะครับมีสามอย่างนะครับเพื่อนสมาชิก ที่จะต้องดูแลรากนะครับรากนอกทรงพุ่มนี่มาถึงนี้ก็ราดประมาณนี้เลยตัวนี้ก็ประมาณสักห้าลิตรนะครับห้าลิตรบัวหนึ่งก็ห้าลิตรประมาณนั้นแหละครับห้าลิตรผมก็ราดบัวละต้นนะครับเนี่ยต้นอายุหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีสองเดือนนะครับเนี่ยต้นประมาณนี้ ก็มาราดรักษาก็ประมาณนี้ครับทางดินกับทางใบก็จะมีประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีปัญหาส่วนในเรื่องของการรักษา ยอดใบดาบผมก็จะลงพร้อมๆกันในวันนี้นะครับแต่อันนี้มันเป็นใบ ใบเพแล้วนะครับ จะเข้าไปเพแก่แล้วครับ เพติดแก่เขาเรียกว่าเพติดแก่ สิ่งที่จะเสริมเติมเข้าไปก็ในเรื่องของอาหารรองเสริมหรือปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยผมใช้สิบ สามสิบ สิบ สิบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับเนี่ยพอฉีดไปแล้วก็ใบก็ชูชันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในลักษณะของภาพรวม ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับที่ จะแชร์ประสบการณ์ แล้วก็บอกเพื่อนสมาชิกนะครับ ในเรื่องของทางดินและทางใบนะครับ ถ้าใบเพอย่างนี้ก็ให้อาหารรองเสริมหรือสาหร่ายอะมิโนนะครับ ประมาณนั้นก็คงจะมีประมาณเพียงเท่านี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้รับทราบแล้วก็ดูแลทุเรียนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ